ครับพี่น้องมื้อนี้สิต้มตีนไก่ซุปเปอร์ครับ ซุปเปอร์ตีนไก่ เสี่ยออฟครับเสี่ยออฟเฮ็ดหยังกินครับมื้อนี้
มีซุปเปอร์ครับ ว่าเราจะทำซุปเปอร์แหละแต่ว่าต้มยำดีกว่า
กลายเป็นต้มยำแล้วครับพี่น้อง
ครับ ต้มยำตีนไก่
อืม
หวานเจี๊ยบครับ
ใส่เครื่องลงไปครับพี่น้อง
เอาเลยเลย
จวดพี่น้อง ครับพี่น้องพริกแบบที่นี่ ตบปุ๊บ
บอยัง
กระเด็นออกจากผมว่ากระเด็นออกเบิดเลยนะ
เอาเอาเอาทีละหน่อยก็ได้ครับ
อืม
เดี๋ยวเฮีย
อืม
เดี๋ยวเฮียเบิร์ดคอผม
นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยครับบ่เหลือ
โอเคครับผมพอละ
อืม
ช่อนหอยเราใส่ไหมเอานิดนึงก็ได้ เพื่อความหอมนะครับ
นิดเดียวดีพี่น้องมันสิเบิดละ
นิดเดียวครับ มันจะหมดแล้ว ซีอิ๊วขาวจ้า อ่าแทนน้ำปลาไปก่อน
ปลาเฮาเบิดครับกินดีกินแซ่บกินนัว
ครับผมโอ้ยยังยัง
โอ้ยังมีอยู่เนาะ
น้ำปลายัง
หาบ่พ้อครับพี่น้อง
ใส่น้ำปลาไปก่อนเลยครับ
อืม
โอเคครับผม เค็มเจี๊ยบอ๋อหวานเจี๊ยบ ครับรอรอเลยทีนี้เดี๋ยวค่อยปรุงกันอีกทีนะครับพี่น้อง สูตรต้มเล้งแต่ว่าประยุกต์เป็นต้มยำ ใส่จานใส่ถ้วยเอา นี่ใส่ไปรอบแรกก็แหละนี่ใส่รอบสอง โอเคครับ ตวงนะจ๊ะผงนัวตวง
พอแล้วมั้ง
เหลือนิดเดียวนะอ้าวโอเคเอาซ้ำดีกว่า
บ่ใส่เบิดเลย
ใส่ไปเลยบอกว่า
บ่นะ
นี่ครับรอเลยทีนี้ <coughs> โอเคครับรอ
เรียบร้อยครับพี่น้องต้ม นี่เลยครับพี่น้องเบิ่ง นี่ โอ้โห ผักมันได้ใส่พี่น้องแล้วมันได้ล้าง
ยังยังครับ
เดี๋ยวตำบักหุ่งอีกเมนูหนึ่งครับพี่น้องนี่แซ่บๆ อุ้ย เสียงแบบนี้เสียงแบบจะแตกเลย
แม่ มันคงมันเหลา
โอ้ ใส่ปลาทูครับ
คือบ่ล่ะภูเก็ต
คือ
คือ
ขึ้นเลยขึ้นรถเลย ไปอะ ป๊อดแดงคักเนาะ
แดงครับ
อืม ชูรสชูรสมาใส่ชูรสน้ำตาล
พริกล้วนพริกล้วน
อืม นี่ครับพี่น้องเฮานั่งทานั่งทาครับ นั่งรอ จนรับแล้วครับพี่น้องนี่ผู้หนึ่งนี่เพิ่นรับแล้วนี่ เฮ็ดดนไร
เนี่ยเขาเรียกว่าตลกโชว์เมีย อ่า
เจ้าเจ้าบ่คิดโซ่ได้บ่
แล้วมึงไม่ทำบ้างเหรอ
เสียว่าบ่บ่คิดโซ่ได้บ่ดิ
ไม่พี่
โอ้ย
เจ็บจริงเจ็บจริง
เอาหัวไปเชือต้นไม้หน่อย
มากอันนี้ก่อน ไอ้น้ำตาลปี๊บก่อนพี่
อืม
ให้มันกลมกล่อมโอ้
จวดได้มั้ย
ตำบักพริก
ข้าอยู่สวนเฮาบ่ใหญ่
ร้อนไหมมาเราเรียกมัน
หืม
พอแล้วเดี๋ยว
พอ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 
ไม่หมด
ของแท้จ้า
คันบ้านเฮานี่เปิดมาอันสิมีอัน กระปูดองนำอยู่นี่ครับ
กูดองอันนี้มุมี
อืม
ใส่ตอนไหมพี่
บ่
ฮะ
บ่ใส่ตัวนี้
เอาแต่น้ำเนาะ
อืมมันขม ตัวนี้มันออกขมหน่อยดิ พอแล้วมั้ง จังใส่น้ำปลาอีก โอ้ยทายน้ำก็สิบ่ทัน โอ้ใส่เบิดโหลดเออ
นิดเดียวนะ
อืม โอ้ เอาเอาเอา
ทำไมมันนิดเดียวเอง
อืม
ฮัลโหล
แซ่บๆครับพี่น้อง
ฮัลโหล
น้ำมันหมด
โอ้ยเนาะ
ที่เบอร์
อืม
ให้แฟนแบบส่งให้เก๋ ผมไม่ช่วยไม่มีใครช่วยอยู่ตรงนี้
ได้ยังไอ้กี่
ลุ้นให้ลุ้น
เป็นไงเสียบครับ นะครับ
เอาใครเดี๋ยวเอาไปให้เอา ตัดใส่ที
อยู่ไหนอะ
มาอันนี้ใส่ไปก่อน
เดี๋ยวไปโทรถ้ามันก็ได้มง
นี่ครับพี่น้องโอ้ ต้มครับต้ม สดน้ำร้อนครับพี่น้องจัดเลยครับนี่กรรมการเฮา
นี่อันนี้
นี่ครับ
คณะกรรมการมัก
กรรมการครับเชิญบินตรงมาจากเชฟฮ่องกง
ไอ้ตรงชิงตรงชิงตรงชิง
ตรงชิงเหรอ
โสดนะครับโสด
ตรงชิง
เออ
โสดครับโปรดจีบ
โสดครับ
โสดเป็นพักพักโสดเป็นพักพัก
โสดโปรดจีบเลยครับโสดโปรดจีบ
ครับ
หมักแล้วครับ
ลองชิมดูก่อนที่เร็วๆ กรรมการนี่
อืมอร่อย
โอเค เอาสดต้มต้มทีนี้
มันมันก็คนละแบบนะพี่นะ
อืม
เครื่องนี้เจอเดี๋ยวนี้
อืม
ว่าแล้วฮ้อน
อืม
มันร้อนนี่พี่
ลวกปาก
ก็เพิ่งวางมาเมื่อกี้นี้พี่ก็ว่าไป
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆนะครับผ่านครับโอเคครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามเพิ่นนำเด้อครับผู้นี้เด้อโสดครับโสด
อ่า สู้ครับ